โอ้โห เจอทีมบานาน่าเทพซ่า แถมมากับ Lauriel ฟาร์มด้วย ยีละอย่างชอบเลย Lauriel ฟาร์ม ไม่เคยดูเพจยีแน่ๆ เอา Lauriel ไปป่าแบบนี้ สวัสดีนะ Lauriel ป่า เธอจะเล่นลำบากหน่อยนะ จับทำเบียร์ก่อนเลยนี่ยังไม่มีอติรอแป๊บนึง ตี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 ไปตีไป โอ้นั่งนี่นั่งนี่มันแรงจริงๆนะโอ้โหตายหมดปะเนี่ย4 3 2 1โอ้มาไม่ทันยันเค เฮ้ย Lauriel มันเอาหมดเลยว่ะ กระจอกกระจอก เฮ้ย Lauriel damage อยู่ไหน จับมาทำเบียร์เลยละกันสวย ยุ่งไฮยาเตะ <laughs> อย่ามายุ่งจับแม่งเลยละกันนะยุ่งอยู่ได้ นี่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  เพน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 
3, 2, 1.
อะไรอะไรอะไรแก๊กอะไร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  <laughs> yayeeatk มาแล้วครับจับไอเชียนี่ก่อนเลยครับผมใส่หน่อยใส่หน่อย ขอฟาร์มแบบสบายใจเด้อ โอเค นั่นไงเจอหน้ากูละ <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ไม่ได้เลี้ยวไปเลี้ยวมาเลยขอฟาร์มแบบสบายใจเด้อ skill อะไรอยู่ในนี้วะ <laughs> ของกูของกูใจเย็นๆของกู buff ผมนะ buff ผมนะ ยุ่งไฮยาเตะ <laughs> อย่ามายุ่งจับแม่งเลยละกันนะยุ่งอยู่ได้ สวย ตีไงปวดปากแล้วอ่ะ มาครับมาครับมาครับมามามาเฮ้ย Lauriel Lauriel จับทำเมียจับทำเมีย <laughs> จับทำเมียก่อนเลยนี่ยังไม่มีอติรอแป๊บนึง ตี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 ไปตีไป โอ้นั่งนี่นั่งนี่มันแรงจริงๆนะโอ้โหตายหมดปะเนี่ย4 3 2 1โอ้มาไม่ทันยันเค เฮ้ย Lauriel มันเอาหมดเลยว่ะ โอ้โหไม่มีอติ มีแววมีแววมีแววชนะมีแววชนะมีแววชนะ buff red เรายังอยู่ดีไหมครับ โอเค ข้างบน ตึงๆนิดนึงนะตึงๆนิดนึงนะ ลูเฟสพี่ได้เลยมันโหดด้วยมันโหดด้วยช็อตที่มันลำ3ตัวตรงนั้นมันอย่างเอาเลยไอ้ Lauriel เนี่ย เฮ้ยดูมันดิ เฮ้ย Lauriel ดิ Lauriel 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 เฮ้ย Lauriel damage อยู่ไหน จับมาทำเบียร์เลยละกันสวย นี่มัน skill เดียวนะเนี่ยเพนเกือบตาย ผมจะจับแต่นางคนนี้แหละ ได้ข่าวว่าแรง ผมจับ2 วิพร้อม พร้อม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  เฮ้ยเนี่ยแก๊งมันอยู่ในรูเนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ ถ้าเล่นแบบว่าสายตั้งรับอะยังไงทีมยีก็ได้เปรียบนะครับ
สายตั้งรับอะ
เฮ้ยโอ้โหเชี่ยโดนแล้ว <laughs> ใครโดน yayeeatk มาแล้วครับจับไอเชี่ยนี่ก่อนเลยครับผมใส่หน่อยใส่หน่อย ตัวมันเก่งขนาดไหนก็สู้เราไม่ได้หรอก มาดิ เอ้ยดีเดียวโหทีมเราถอยก่อน ไปเอาเออร์ล่อไม่ได้เพราะว่าผมต้องกลับไปฟาร์มบูต่อ เฮ้ยโอ้โหโดนล่อแทนปะน่ะ เฮ้ย เอาเออร์ล่อไปลงเย็นเคชันดาวด้วยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ผมมาแล้วครับ เอาตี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 เราเรียกมันตามมาด้วย <laughs> มันน่าจะเล่นโซนบนดีกว่า เดี๋ยวยีปล่อยมันแล้วก็เอามังกรก่อนนะครับเอา object ให้เพื่อนด้วย หนึ่งในเคล็ดลับการชนะของฝั่งเขาเอ้ยฝั่งเรา เฮ้ยเนี่ยต้องโดนละต้องโดนละต้องโดนละ ไม่ใช่เออร์ลเนี่ย จับแม่งเลยละกัน ตัวที่ว่าโกงก็ไม่อาจสู้อเลสเตอร์ได้นะครับ ไอ้ Lauriel มันลงมา ขวางไว้ขวางไว้ นี่มันเดินเข้าหลังมันเดินเข้าหลัง ไปไหนไปไหน <laughs> จับทำเมีย ตัวเนี้ยโดนผม นี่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  นี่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  เพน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 
Three, two, one.
อะไรอะไรอะไรแก๊กอะไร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  <laughs> ยังไง ฮีโร่โคตรน่าเกลียดเลยแล้วเพนอยากรู้เลยนะครับ จับปุ๊บแล้วเข้าปั๊บ ทันที มา4 วิมีจับอีกแล้ว จับน้อง Lauriel ดีกว่าลำสวยๆเลยเนี่ยลำบัมเช้าก่อนเนี่ยตายแล้วจับฮายาเตะละกัน <laughs> ตายเหมือนกันตัวไหนก็ตายตัวไหนก็ตาย เลนโอเมนแพ้เลนไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ดันอยู่นะแล้ว cooldown ulti ประมาณ10 วิ จะทำการจับอย่างต่อเนื่อง อ้าว Lauriel ปรับเด่นให้เราเหรอ Your team has destroyed a tower. Keep an eye on Slayer. Lauriel มานี่ยังไงอะครับ จัดการต่อด้วยเพน ที่เหลือฝากเพนเลยครับ ตรงนี้แตกเรียบร้อยวางแถบโอ้ย flicker ไปแล้ว Lauriel บอกไอสัตว์กูอย่างเซ็งเลยกูเอา Lauriel มาเล่นแม่งไม่ได้ลำเลยว่ะเจอจับอย่างเดียว โอ้ยอย่าเตะอย่าเตะ เขาวาร์ปยั่วๆด้วยนะเฮ้ยมาดิมาดิ ดีแก <laughs> เอาหัวแตกเลย ขอโทษที่เรียกมาตายนะโทษที เหมือน damage carry เมื่อกี้ยิงไม่ออกนะครับ โดน shutdown เลย ดักได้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  ยีมีจับนะยีมีจับนะเอาแม่งเลยละกันในตัวนี้แหละนะ ทำไมล่อเก่งเอ้ยช่วยยืนด้วยช่วยยืนด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมรักเซฟผมรักเซฟ ผมรักเซฟครับผม เฮ้ยไปเอาอะ เขาเรียกอีกนะเว้ย ครับครับ ลงมาแล้วก็จับแม่งเลยละกัน สวย โอ้โห เพนฝันโคตรแรง เอ้ยได้นะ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  ได้นะได้นะได้นะไปละหนึ่งไปละสองไปละสามเรียบร้อยไปละสี่ไปละห้าเรียบร้อยโดนการวาง skill trap เข้าไปทีเดียวหายหมดทีม ไม่ต้องเล่น ไอ้เหี้ยรอเรียกว่าโคตรน่าสงสารเลยวะ โดนจับโดนขึงโดนโอ้โหเยอะแยะแต่ไปไกล กระบอกมาโยนขนับ กระจอกกระจอก กระจอกก็เจอกัน <laughs> ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับ Aleister ฟาร์ม ถ้ามีทีมดีๆนี่ก็คือเวลาเราจับใครก็ตายนะเพราะว่าเพื่อนเราลุมสหบาทากันอย่างรวดเร็วพุบพับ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  ใครที่เข้าใหม่ฝากคนละ1ไลค์แล้วฝากกดติดตามเพจยีไว้ด้วยนะครับกดตุ่มกดไลค์ให้เป็นของขวัญสำหรับปีใหม่ของผม